พี่น้องสบายดีบ่สุหมองสุบบ่สุบ่สุคน พอกับส่องเอินคือเก่าพี่น้องวันนี้มา งานบุญพี่น้องงานบุญกุ้มเข้าบ้าน บ้านนาบ่อ เหี่ยวพะค่ะ มาก็ขึ้นมาแต่เพน เจต้อยก็อยู่พี่อีกได้
เฮาคือว่าแขกบ้านย่างบ่เนาะ
ลงหล่อวัดเนาะ
เนาะเออเพิ่นมาแล้ว
ลงวัดพี่น้องเอ้ย
มาแต่ใจในบาท
เขาบ่ได้พรบ่
ตอน
นี่พี่น้องเอ้ย
มาแต่เราคนแก่เข้าพี่น้องเราคนแก่
เพื่อจะลงมายังวัด
นี่นี่บอลกันลักษณะบอล
เอางูก็ขึ้นไหม เออโอ้ยหลังอายคน ผู้เสือใหม่ ห่านเครื่องก็ลายพี่น้องเอ้ย
นี่แหละเป็นว่าที่ไปปามาอันดับบ่ย่อยคอยมันบ่ใจได้พี่น้องเฮาเนาะเออเอาก็ขอเพิ่นมาส่งต้องเลยครับขอให้กำปั่นเพื่อนหรือว่าเพิ่นไปรับประทานอาหารกันเด้อ เออ อาถ้าเราบ่ครับก็บ่เป็นอย่างเราบ่ทำตอนดูเพิ่นบ่บ่กินบ่หยังกะก็บ่เป็น
คนก็ลายพี่น้องอาหารข่าก็ลาย ลายหางเฮาบ่มีตองงอสื่อเนาะพี่น้องเนาะ
ให้ได้สิ่งนั้นสมดังบ่ได้หวังถือว่าพ้ยไฟหยังบ่ให้มีมาต้องขอให้เงินต้องล้นเป็นของล้นไทยเด้อ
หวานโพดเลย
ความเจ็บจะได้
น้ำปั่น
จะสุมีปีสองพันยี่สิบเอ็ดนี่ให้มันให้ยืนเป็นหลวงพ่อไปเอาสาธุ อ้าว เป็นจะได้บาทในพวกเขาที่ได้นะ เออ ถือว่า
ในวัด
อยู่ อ่าหนึ่งหมื่นกีบ และสองล้านในพี่น้องเฮาเป็นเสียงที่โฆษณาทางที่โอ้ยเฮากับจักเป็นไหนเนาะเออผม
ไปเฮ้ย
จ้องเบิ่งดูผมว่าเบิ่งกันจักเป็นไหนเออจักไหลเป็นไหน
สอง
เดี๋ยวเว้ยเฮากันไหนเนาะเพื่อเพื่อ
มาหลอกงานบุญกลุ่มเขาพี่น้องมื้อนี้อยู่บ้านนาบ่อ
ขอฟังดีกา
สะอ่อนเครื่องข้าวเครื่องของขายของ เขาได้เนาะพี่น้องเนาะเสียดายแต่เฮาบ่มีตะงอซื้อพี่น้องเลย เครื่องขายหลายเสื้อผ้าก็หลาย หยังก็
ก็ถือว่า
ห่านมาตั้งใหม่ห่านกำลังมาเลยเลย
คันว่า
เฮ้ยห่านห่านหมกปุก
ตั้งเวทีเลย
เวทีแบบนั้นนะ มือแรงพี่น้องมีลำวงพี่น้องเอ้ย ลำวงกับบ่ใหญ่เพราะว่าไดดอก งูไปพี่เอ้ย
หืม
ไปทางไหนเนาะ โลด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 ห่านเสือผาไอ้พุ่นพี่น้องเอ้ย เคยหานหานสันมาปุกเลย หานสันมาปุกเออหาน
ไปซื้อมาปุก
เงินสิเบิดบ่มีเงิน หานเสื้อผ้าไฟชื่อนะ บ่ <laughs> วัน เจอเสื้อแบบใดเฮ้ยพื้ให้เบิ่งดู บ่ซื้อแบบใดพื้ดู เสื้อบ่ เสื้อบ่ บ่ม้อยเสื้อบ่ โอ้ยเสื้อ
ไปซื้อมาปุก
บ่มีเงินยังวะ
ดู ดูดู สบายดีพี่น้องเดี๋ยวซื้อมาปุก
สามลูกเท่าไหร่นะ สามลูกห้าพัน รุ่นนำกันพี่น้องเราเบิ่งเราสมว่ามันสิแตกบ่แตก
กันเลยพี่น้องแตกหรือบ่แตก
อยู่เถอะ คือเบิ่งอยู่ของพี่อ้าวอยู่ของพี่ นี่พี่น้องแตกระหว่างหมากที่สอง สี่สาม
ไปเอายัง
บ่มีอันนั้นเนาะเฮ้ย บ่มีปีโป้เนาะ
ไปเอาเอาอันนี้
อืม ปีโป้บ่มีพี่น้องเอ้ยเฮาอยากปีโป้เอ้าอยากคือเด็กน้อยมัน ตัวได้แน่นี่นะได้ตัวได้แน่นะ อันอันไหนได้ยัง
อันนี้บ่ นี่บ่
พอแล้วพอแล้ว
อันนี้วันนี้
เออ พอแล้ว
จ่ายเงินไหม
จะจ่ายเงิน ห้าพัน สิจ่ายเงินน้องโอ้ยมีแต่แบ่งกลวย แบ่ง
อันนี้พระเขาพระป้าเขาด้วยเพื่อนจะบอกพระเขาพระป้า
ห้าพันพี่น้อง
ห้าพัน
ห้าพันเด้
เชิญ มาแต่ทั้งนาวาของเขา
มึงอย่าปากเด้อกูนี่แหละสิว่า มึงอย่า
รวมกันแก้วโฮมมาจากนาวา
ข้าปิดปากว่าสิเฮ้ย
บริจาค
เออ
นอกนำปัจจัย
ค่าบริเวณเซ็นมักบุ้งเหลือจักพันเฮ้ย
ก็ได้พักฝากไว้ในห้องศาสนา
โอ้ยจะเป็นว่าเป็นเนาะหาหกสิบเงินสิบพันกีบ
ท่านกันนี่ไอ้บุญตนคนผสมเจตจำนงแนวไหน
หกเจ็ดเหลือเจ็ดพัน
หาหกสิบมาแต่ใส่
เหลือเจ็ดพันกีบ
เดี๋ยวไปเที่ยวต่อไปซื้อยังอีก
<laughs> ชื่อยังเลยเงินก็มีเจ็ดพันกีบ
เหลือเจ็ดพันกีบที่กี่จุบยัง
ปีเท่าปีคุณเลยเนาะเดี๋ยวโหตลอดไปคุณหลับพี่น้อง
หันขาลวงหลายพี่น้องเอ้ยยังบ่มีตองอ อันนั้นก็อยากอันนี้ก็อยาก
เอาแต่ที่ว่า
แล้ววงแมลง อุ้ยหมักโม <laughs> โมพี่น้องหมักโม ทางพี่ก็มีห้านขายนะ
ไปใช้เลย
อีลอย รถกระลวงหลายพี่น้องเอ้ยอยู่ข้างวัดพี่น้องเขาเข้าไปแล้ววัดแต่ว่าคนก็หลายอยู่พี่น้อง
มารอร้านค้า
ทางสะพานรอหานค่ะเพราะมันหลายสำหรับเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้มาเที่ยวเนาะพี่น้องเนาะเปิดหูเปิดตางานบุญกลุ่มเขาบ้านนาบ่อพี่น้อง
เอาอันนี้
อืมโอ้ยอยาก มีแต่อยากซื้อเงินบ่มีกัน
ก็ถือว่ายับใจใส่สวยเข้ามาให้มันได้ เงินบาทเท่ากันได้สองพันหนึ่งร้อย
โตโต อ๋อ อ๋อ หอน
อยากให้มันได้สองล้านซ้ำ
งานบอลยิงปืน ยิงปืนของเล่นเลยนะพี่น้องเอ้ยยิงเอาตกน้ำบ่ ห่านเสื้อผ้า สิไปใส่ ดูพี่น้องเอ้ย เราไปเรามาก็บ่มีแนวซื้อพี่น้องเอ้ย
เอาจากไอ้มันได้หอดสองล้านสามล้านสามเศษจากไหนต่อยอดกันไปเรื่อยๆพี่น้อง
หมักม่วงพี่น้องหมักม่วงอยากเด้
เอาไหม
บ่ บ่มีเงินยังว่ายังอยากให้ซื้อ
นี่น่ะ
เสียงเขาประกาศเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็พาพี่น้องรอฮอบ ทั่วเลยพี่น้องเอ้ย มีแต่ห้านค้าพี่น้องเอ้ยบ่ได้มีหยังดอก ห้านขายของขายเครื่องเล่นขายเสื้อผ้าขายหมากไม้ รถก็แล่นลื่นลั่นลื่นลั่นรถก็หลายพี่น้องเอ้ย
เออป้าพายอีกลูก
คันระว่างานบุญเลย
สองหมื่นกีบ
เซลเซล
ยกแล้วใกล้จะได้สองล้าน แต่ป้าทุนเฮา
ในวัดเฮาก็พาเขาแล้ว
เอาก็ให้
พาเบิ่งพาส้มทั่วแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
ความเจ็บจะได้ความไข่จะมีมีอายุมันยืนร่ำรวยเงินทองเด้อเออเป็นผู้ใส่ให้ลูกให้หลาน
เฮาก็สิได้ลาคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะคลิปหน้าพอกันใหม่เนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเอินเด้อพี่น้องเด้อ ผิดพลาดแนวขอโทษขออภัยเนาะพี่น้องเนาะลาเลยพี่น้องคลิปหน้าพอกันใหม่อยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนสมองสมบอนลาเลยพี่น้องบ๊ายบายคลิปหน้าพอกันใหม่